แมกไม้เขียวสด ดอยหัวหมดชื่นชูทีลอซูงามล้ำ ตระหง่านง้ำลอยฟ้า สวัสดี The People ครับ เจอกันที่วงเวียนอุ้มผางครับ แต่ผมชอบว่าวงเวียนแม่สอด ครับผมมุ่งหน้าทล1090 ครับ พบพระอุ้มผาง นะครับ วันนี้แอดจะรีวิวอัปเดตเส้นทางทล1090 นะครับ แม่สอดพบพระอุ้มผางนะครับ ด้านหน้าที่เห็นคือถนนสร้างใหม่นะครับ เป็นบายพาสฝั่งทางด้านทิศใต้ของแม่สอดที่จะไป ตลาดริมเมยครับ เป็นทางหลวงชนบทครับ วันนี้เรา วิ่งตรงขึ้น พบพระครับ พบพระนี่ช่วงพบพระจะมีดอยหนึ่งที่เรียกว่าม่อนหินเหล็กไฟก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับสำหรับรถบรรทุกเนี่ยขาลงเนี่ยยังอันตรายเลยนะครับ ขาขึ้นก็พอจะสโลว์ขึ้นได้นะครับ ก็ตอนนี้มีทางเลี่ยงละนะก็สามารถไปได้อีกเส้นทางหนึ่ง อำเภอพบพระจะต้องยูเทิร์นและเลี้ยวซ้ายออกไปนะครับอ่ะเรามาเข้า เรื่องกันเลยนะครับทล1090เนี่ยเป็นหนึ่งใน 22 เส้นทางที่กรม ทางหลวงนะครับ เตือนเป็นจุดเสี่ยงเรื่องภูเขาสูงชันหรือทางลงเขาที่อันตรายนะครับ ในทล1090เนี่ยก็จะเป็นช่วงแม่สอดอุ้มผางช่วง แม่สอดห้วยน้ำลินอุ้มผางนะครับ ซึ่งยาวมากจริงๆนะช่วงนี้นะแม่สอดห้วยน้ำลินอุ้มผางเนี่ยยาวต่อเนื่อง 488 โค้งเลย นะครับ จะมีป้ายเตือนตั้งแต่ด่านด้านแรกที่หลุดจากเขตพบพระ นะครับ ก็จะเป็นสวนเลนถนนก็คดเคี้ยว สูงชันตลอดเส้นทางนะครับ เป็นถนนที่เรียกว่าถนนลอยฟ้า เส้นนี้นะครับผมหรือหมอเป้ชอบเรียกว่าเช่นกะเหรี่ยงลอยฟ้า ซึ่งโซนนี้ส่วนใหญ่กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ก็จะเป็นชาวกะเหรี่ยงนะครับ เมื่อคน จากพื้นราบมาอยู่เรื่อยๆเขาก็จะขยับออกขยับออกขยับออกนั่นเองครับ เส้นทางจะคดเคี้ยวสูงชันตลอดเส้นเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเส้นปราบเซียนเส้นหนึ่งละนะครับ ระยะทางจาก แม่สอดพบพระอุ้มผางเนี่ยระยะทาง 164 กิโลเมตรนะครับลอยฟ้าเกือบทั้งเส้นเลยนะ 1,219 โค้งในตำนานนั่นเองครับ ถนนเส้นนี้ก็จะพูดกันบ่อยๆนะครับ ก็มีเรื่องเล่ามากมาย อย่างแอดเองในฐานะคนที่มีเซนส์ในเรื่องพวกนี้ก็แนะนำนะครับ เจออะไรแปลกหูแปลกตาในถนนเส้นนี้อย่ามองซ้ำนะครับ ให้ขับรถไปเลยนะครับ ถ้าจะคิดให้คิดเรื่องอื่นเรื่องกุศลไป ไม่ต้องไปสนใจหรือถามใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตรงไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็จะถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนั่นเองครับ เล่าถึงถนนเส้นนี้นะเป็นถนนที่ผมชอบเส้นหนึ่งนะครับขับรถมาเองก็ครั้ง2ครั้ง3ครั้งได้นะครับ ประมาณนั้นนั่งรถมากับหมอเป้ก็รอบหนึ่งหรือ2รอบถ้าจำไม่ผิดนะครับมาทีลอซูนะครับแล้วก็รวมถึงมารถตู้มาทำงานในเรื่องสัญชาติเรื่องอะไรแอดเข้ามาเส้นนี้มากมายครับสังเกตว่าถ้ามีกำแพงมีกาดเมื่อไหร่ด้านล่างก็คือเหวนะครับพื้นผิวมันต่ำกว่าถนนเนี่ยเป็นเมตรขึ้นนะก็ระมัดระวังนิดนึงเส้นนี้ถ้าเกิดว่าไม่เห็นโค้งก็อย่าไปคล่อมนะครับนี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะถ้าเจอคน ที่เป็นเจ้าถิ่นเป็นอะไรต่างๆนะแล้วเขาใช้ความเร็ว คล้ายๆเราแล้วก็ skill ใกล้เคียงกันอะไรใกล้กันเนี่ยให้เขานำไปเลยครับเราตามเพราะเขาจะได้ดูโค้งให้ เป็นสูตรขี้โกงนิดนึงนะครับเป็นสูตรเพื่อความปลอดภัย นะครับผม
อีกหนึ่งเทคนิคนะครับ ถ้าเจอรถที่ทำความเร็วได้ดีๆ แบบใกล้ๆเคียงเรานะครับ ไม่ต้องแซงนะครับ และไม่ต้องไปจี้เขามาก เพราะว่า เดี๋ยวเขาจะหลบให้เราแซง หรือไม่เขาก็ จะเร่งขึ้นไปอีก มันก็จะทำให้ อาจจะเกิดอันตรายอาจจะเกิดการคึกหรือประมาทได้นะครับ ทิ้งระยะห่างกำลังดี แล้วก็ให้เขาดูรถหน้าให้ อันนี้อาจจะหลักสูตรขี้โกงนิดนึงนะครับ แต่ว่านานๆเรามาทีถ้าเรายังไม่ได้แบบ สัมผัสเส้นทางในปัจจุบันนะ เราอย่าเพิ่งไปเสี่ยงนะครับ เราให้คนที่เขาวิ่งทุกวันนะครับสำรวจเส้นทางหรือว่า ดูเส้นทางให้ดีกว่า นี่เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ ที่แอดใช้ประจำนะครับ เขาขับซิ่งมากนะ เพราะว่าเขาส่งทุกวันนะครับ เราก็ไม่ต้องไปจี้มากนะครับ เพราะจี้มากเขาจะเร่งไปอีกแต่มันจะประมาทกันไปใหญ่ หรือให้เขาใช้ความเร็วทั่วไปแล้วห่างระยะกำลังดีนะครับ ให้เขาดูโค้งให้ ดูโค้งในที่นี้คือดูรถสวนมานะครับ ดูเขากินเลนนะครับ แบ่งปันกันเด้อกินกันคนละหน่อย <laughs> เผื่อใจไว้ด้วยเด้อเผื่อใจไว้เจ็บ เพราะว่า เส้นเหลืองนะครับ เส้นเหลือง ดูเส้นเหลืองเป็นแนว อย่าไปดูเส้นขาวตกเขาตายได้นะครับ ถนนที่ไม่มี หลายทางแบบนี้นะครับ ให้ยึดเส้นเหลืองนะรถสวนมาก็ค่อยชะลอช้าแล้วก็ชิดเส้นขาวแล้วกลับไปใหม่นะครับ แล้วก็ ถ้ามีรถที่เร็วกว่าเราเราก็ค่อยๆชะลอนะครับ ชิดขอบขาวให้สัญญาณไฟให้เขาแซงไปครับ และที่สำคัญนะครับ วิ่งมาถนนเส้นนี้เห็นอะไรแปลกๆอย่าหันกลับไปมองซ้ำนะครับ เน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ จากผู้ที่มีเซนส์อย่างแอดมินนะครับ เห็นอะไรก็คือเห็นไปแล้วก็ผ่านไปเลยนะครับ ไม่ต้องไปซีเรียสนะ โซนม่านแม่กลองน้อยแม่กลองใหญ่เป็นโซนที่ผมชอบโซนหนึ่งนะวิวงาม ช่วงนี้ละการตาม JNT ไปก่อนดูวิว
ถนนเส้นนี้เป็นถนนที่หนึ่งในถนนที่กรมทางหลวงเขาจัดให้มีจุดกางเต็นท์ครับ มีจุดกางเต็นท์2ที่ตรงหมวดการทางคีรีราชตรงนั้นก็จะเป็นจุดพักรถมีร้านกาแฟสด มีห้องน้ำห้องท่าเป็นจุดกางเต็นท์อยู่ประมาณกม. 88 ครับ ก่อนที่จะหลุดจากตรงนั้นก็จะโหดเลยล่ะนะครับ ก็จะไปแม่กลองน้อย แม่กลองใหญ่แม่กลองคีจนถึงมันจะไปเจอแม่กลองใหม่ก่อน แล้วค่อยไปแม่กลองเก่าที่เป็นตัวอำเภอ อุ้มผางนะครับ เลยทีเดียวละแล้วก็มีจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งตรงมาหมวดการทางนะครับกม.ที่165 เอาง่ายๆก็คือกม.ตรงนี้อยู่ในตรงอุ้มผางเลยมันชอบจอดถ่ายรถกันตรงทางแยกที่จะไปน้ำตกทีลอซูนั่นแหละ
วิวหมู่บ้านเนี้ยสวยสุดละมันเวิ้งอยู่กลางหุบเขาแล้วก็มีหมอกทั้งวัน เป็นจุดพักรถนะครับแล้วก็ซื้อของฝากนะ ส่วนนี้เป็นจุดพักทางหลวงนะครับ มาครึ่งทางละ ทางแขวงการทางคีรีราชนะครับ เป็นแขวงการทางที่วิวงามมาก บางช่วงเขาจะปลูกดอกคำมูจู้นะครับคำเมืองถ้าเป็นภาษาทั่วไปก็ดอกดาวเรือง เป็นแหล่งเลยที่นี่
แหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ แล้วก็ตามที่บอกนะ จังหวัดตากเป็นจังหวัดที่มีอาณาบริเวณกว้างขวางมาก1 ใน 5ของจังหวัดในประเทศไทยเลยทีเดียว ถ้าผู้ว่าราชการจังหวัด หรือหัวหน้าส่วนราชการในจังหวัดจะตรวจราชการเนี่ยก็เอาเรื่องเหมือนกันถึงขนาดต้องนอนค้างเลยทีเดียวนะครับ เหนื่อยมากพอควร ก็เอาง่ายๆครับอำเภออุ้มผางเนี่ยมันอยู่ไกลมากเลยนะครับก็ เป็นอยู่ในถือว่าเป็นตัวอำเภอที่ค่อนข้างทุรกันดารอยู่นะเดินทางค่อนข้างลำบากเพราะถนนเส้นนี้คดเคี้ยวสูงชันและถูกบังคับให้ต้องมาเส้นนี้เส้นเดียวด้วยนะครับจะขอเล่าถึง ในอดีตนะครับเดี๋ยวขอเล่าถึงอุ้มผางก่อนแล้วกันเนาะอุ้มผางเนี่ยเป็นก็ยังแบบ ถือว่าทุรกันดารอันดับต้นๆหรือที่สุดของประเทศนะ
เข้าไปหมู่บ้านนี้หมู่บ้านใหญ่ๆนะ ตำบลเมโกรเนี่ย เหลือเชื่อว่าจะมีหมู่บ้านใหญ่ๆ อยู่กลางหุบเขาเลย แต่ไม่มีไฟฟ้าสายหลัก
นะครับมี6ตำบล66หมู่บ้านประชากรก็ 20,000 กว่าคนนะครับผมมาพูดถึงขอพูดถึงเรื่องนี้ทีเถอะเพราะว่ามันก็จำเป็นนะเพราะไม่งั้นเราเดินทางก็จะเป็นตัวยูตลอดตัวยูในที่นี้คือยังไงเราจะต้องเดินทางทางหลวงแผ่นดินหมายเลข1ไปสุดตากนะครับแล้ววกซ้ายทล12มาจนถึงแม่สอดแล้ววกจากแม่สอดทล1090ตามสเต็ปนะครับแม่สอดพบพระจึงถึงอุ้มผางเป็นตัวยูเลยนะครับเดิมทีตรงถนนเส้นนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีถนนที่ สายคลองลานอุ้มผางเดิมทียังพอเห็นป้ายที่มาทะลุในฝั่งทล1090ฝั่งเนี้ยยังพอเห็นป้ายที่เป็นถนนความมั่นคงขนยุทโธปกรณ์ปราบคอมมิวนิสต์สมัยก่อนก็ยังพอเห็นป้ายเดี๋ยวนี้สักไม่เห็นแล้วนะครับ ก็คือแบบ สามารถทะลุได้เลยอ่ะถ้าท่านคุ้นชินเอ๊ะทล1117มันอยู่ตรงไหนก็อุทยานแห่งชาติคลองลานทะลุ ช่องเย็นออกมานั่นเองนะครับซึ่งถนนโซนนี้ก็มีการพยายามพูดคุยหรือปรับกันอยู่หลายแบบมีมติครม.เมื่อ30มิถุนายน50เนี่ย <laughs> ให้30นะครับเห็นชอบให้ ก่อสร้างทางในช่วงสุดท้ายให้มาทะลุกันซะเพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์ต่อการขนพืชผลทางการเกษตรและเป็นการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของชาวอุ้มผางแต่ก็ได้ถูก ยกเลิกไปนะครับมันจะไปทะลุใกล้ๆถ้าจำไม่ผิดกลที่115ใกล้ๆจะถึงอุ้มผางแล้วแต่ไม่ถึงเลยทีเดียวนะก็ยังเหลืออีก 60-70 โลเลยแหละกว่าจะถึงอุ้มผางนะครับก็ นะหวังว่าจะได้เห็นทล1117นะทะลุก็แล้วแต่นะครับบางท่านก็เห็นด้วยบางท่านก็ไม่เห็นด้วยเพราะว่ามันก็อาจจะต้องผ่านผืนป่านะครับแต่เพราะว่าพูดถึงเรื่องความเจริญเรื่องอะไรต่างๆแล้วนะครับเราก็ ชั่งใจเอาเนาะแต่ถ้าความเห็นส่วนตัวของแอดนี่คืออยากให้มีนะครับเพราะมันจะตัด ออก ใกล้มากนะครับ ประมาณนั้นไม่ต้องไปถึงอ้อมไปจนถึงตากนะ จากกำแพงเพชรตัดมาเลยครับเอื้อๆเลยอ่ะ พี่น้อง
สุด โอ้รอยรถมาทิ้งขี้ดินไว้ อยู่บนสันมีดเลย เกียร์ที่ใช้เป็น paddle shift หรือเกียร์ออโต้นะครับ ถ้ารอบไม่ได้เขาก็จะลงต่ำไม่ได้นะครับ ท่านต้องเหยียบเบรกลงไปอีกนะ เพื่อให้รอบมันลงมาต่ำอีก มันจะได้ใส่เกียร์ต่ำลงไปได้อีกนะครับ ไม่ใช่ว่าเอ้ยใส่แล้วทำไมเกียร์ต่ำมันไม่ลงมันไม่ลงอะไรเงี้ยนะครับ ต้องดูด้วยนะ แล้วก็เวลาลงเขาชันๆนะครับ เอากระจกลงนะ ให้อากาศข้างนอกมันเข้า เพราะว่ามันอยู่บนยอดเขา นะครับ เวลามันอยู่บนยอดเขาเนี่ยอากาศมันน้อยนะ แล้วมันก็วนเวียนเฉพาะคาร์บอนไดออกไซด์ในห้องเนี่ยอากาศไม่พอ อากาศไม่พอจะมึนหัวเดี๋ยวจะเมารถเอา นะครับ มันจะบอกว่าลง 8% ลงดิ่งเลย ช่วงที่จะเข้า หุบ อุ้มผาง นะครับ ลงดิ่งๆเลย 5 กิโล 6 กิโล โหยังไงถ้าลงเกินต่อเนื่องเกิน 3 กิโลนี่ก็เตรียมไว้เลยเบรกเฟสนะครับ ถ้าไม่ใช้ engine เกียร์ต่ำช่วยเบรกนั่นแหละ นี่ดูครับมันลง นะ ลงดิ้งดิ้งดิ้งเลย ดิ่งเลย หัวปัก แล้วถ้ารู้สึกว่าหูอื้อกลืนน้ำลายครับ กลืนเลย หรือถ้ายังไม่หายอีกนะครับ ให้เป่าปาก
ถนนก็สูงชันคดเคี้ยวครับ แล้ว มันลอยฟ้าจริงๆครับ ตามข้างทางตามมุมต่างๆเนี่ยก็จะมีจุดชมวิว ที่อยู่บนรถนะไม่มีที่จอดนะชมบนรถเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวา
นี้ทำมาเป็น ถนนกว้างขึ้นก็ดูเจริญขึ้นเยอะเลย แม่กลองคีเห็นถนนกว้างๆตรงแม่กลองคีเนี่ยแบบแคบๆเอาดื้อๆนะถนนบนดอย อย่าไปเชื่อมั่นอะไรมากนะครับเผื่อใจไว้ตลอด แคบๆเลยไม่มีบอกว่าจะแคบข้างหน้านะ
ที่นี่ก็จะมีศูนย์อพยพชาวกะเหรี่ยง ซึ่งเป็นชาวเมียนมานะครับ ที่ดูแลโดยองค์การ ของ UN อะไรต่างๆ ก็มีอยู่เป็นระยะนะครับ ก็จะผ่านช่วงที่แอดนะครับ แอดมินว่าในโหดที่สุดของเส้นนี้ก็ช่วงที่เลยแม่กลองใหญ่มาแล้วแม่กลองใหญ่ต้องเลี้ยวซ้ายเข้าไปอีกสัก 4-5 กิโลนะครับ เป็นถนนที่ชาวบ้านทำเองเพราะไม่สามารถที่จะขออนุญาตสร้างได้เพราะมันอยู่ในเขตป่าอนุรักษ์อ่ะเนาะนะครับ ก็โซนเนี้ยที่ท่านเห็นในคลิปคือเป็นโซนที่ว่าปีนสูงสุดของจุดนี้ละนะครับ แล้วมันจะมีช่วงหนึ่งที่ลงต่อเนื่องเป็น10 10 โลเลย ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ มันจะเป็น ที่เรียกได้ว่าจุดพีคสุดของเส้นนี้เลยก็ว่าได้ก่อนที่จะลงไปที่ตัว อำเภอ อุ้มผางนะครับ ตั้งแต่ ถ้ามันว่าโหดจริงๆก็ตั้งแต่ห้วยน้ำรินนะก็ทั้งเส้นแหละไม่รู้จะอธิบายยังไงนะครับมาเส้นนี้ บางคนที่มาเที่ยวทางภูเขาใหม่ๆหลงมานี่ก็เล่นเอาเป็นวันเหมือนกันนะครับใช้ได้เส้นนี้มี ถนน ที่สูงชันคดเคี้ยวครับครบทุกบรรยากาศที่นี่มีรถโดยสารให้บริการครับเป็นรถกระบะ2แถวนะครับนั่งอยู่และที่นี่นะครับก็ ถามว่าเปลี่ยวไหมก็มีรถผ่านเรื่อยๆนะครับมีรถบรรทุกรถใหญ่ด้วยนะ ตามนั้นนะครับผม นะครับแนะนำอยากให้ไปเที่ยวครับร้านอาหารก็อร่อยอร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วยนะครับฝีมือเนี่ยถ้าไปอยู่ในกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช้ย่อยเลยนะครับส่วนปั๊มน้ำมันนะครับจะมีที่ปตท.นะครับในเขตพบพระหลุดจากนั้นไม่มีนะครับให้เติมเต็มถังมาเลยถ้าเหลืออย่างมากก็เป็นปั๊มหลอดทั่วๆไปที่ผมเห็นมันก็จะมีอยู่ปั๊มเดียวนะครับระหว่างทาง ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับประมาณนั้นเนาะ
ลอยทั้งหมด ลอยฟ้าทะลัก
จุดชมวิวก็จะมีกาแฟมีอะไรให้ ท่านดื่มให้ ได้พูดคุยได้ยืดเส้นยืดสายนะครับลอยฟ้าทั้งเส้นจริงๆครับสุดยอด นะ เอาละครับแอดก็จะพาทุกท่านผ่าน ภูเขาที่ว่าลงต่อเนื่องประมาณ 11-12 กิโลนะครับเป็นช็อตๆจนถึงอุ้มผางเนี่ยก็จะพาทุกท่านมาลงที่พนอคีนะครับผ่านพนอคีก็จะมาเจอ แม่กองใหม่นะครับแม่กองใหม่คือโซนที่จะขึ้นไปทีลอซัวนะครับแต่ตัว อำเภออุ้มผางเองเขาเรียกว่าแม่กองเก่านะครับบ้านแม่กองเก่าก็จะส่งขั้นตรงนี้แล้วก็จุดที่แยกตรงนี้คือเป็นจุดกลางเต็นท์ของ หมวดการทางของกรมทางหลวงได้อีกจุดหนึ่งเหมือน
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวางความรู้อยู่ที่การแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะ ติดตามด้วยนะ กดกระดิ่งด้วยจ้า